ครับ น้องนี่ครับ ครับ
สวัสดีครับ
มากับแม่ครับ
เกสรนะ แสวงคนสวย โอ้ย ขี้ได้ ใครก็มี มันบ่เกี่ยวกันได้แล้ว
ครับ
ก็ทำงานละครั้งนะครับ อาจจะเริ่มออกบิณฑบาต ก็ขอให้ญาติพี่น้อง คุณพ่อคุณแม่นะครับ เตรียมเนื้อเตรียมตัว รอใส่บาตรนะครับ ในช่วงนี้ และซึ่งในมื้อนี้ ทางวัดพระธาตุทองของเฮา ก็ได้จัดงานทำบุญตักบาตรเทโวโรหณสูตร ก็มื้อนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ อันบ้านใกล้เรือนเคียง ก็ที่มาร่วมทำบุญตักบาตรในทางบ้านเฮือนของเฮานะครับ ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งญาติพี่น้องบ้านหนองหอย มื้อนี้มาหลายนะครับ มาหล มาร่วมทำบุญ นำด้วย นำคุณพี่อุทัยนะครับ พร้อมทั้งคณะคนที่เจ้า ก็ได้มาร่วมทำบุญตักบาตรอยู่ทางบ้านหนองแอกของเฮา ก็ขอขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับช่วงนี้ก็กำลังจะเริ่มรอบบิณฑบาต กระผมก็จะประชาสัมพันธ์รายงานพี่น้องที่มาร่วมทำบุญนำนะครับ ใส่เงินนะครับ ใส่เงิน แล้วก็ใส่ข้าวสารนะครับ ใส่ข้าวสาร อันนี้คือรอบแรก แต่ในส่วนรอบที่สองนั่นก็จะต้องใส่ข้าวต้มขนมนะครับ ของแห้ง ให้พี่น้องเตรียมไว้นะครับ รอบที่สาม รอบสุดท้ายก็คือใส่ข้าวเหนียว อันนี้คือประเพณีนะครับ ตักบาตรเทโวโรหณสูตร ก็จึงประกาศทำความเข้าใจ ทักทายกันไมตรีซึ่งกันและกัน ไปมาหาสู่กันนะครับ ไปกินปลามากินข้าว ญาติพี่น้องป้องปาย บ้านใกล้เรือนเคียง ก็ได้มาร่วมทำบุญในมื้อนี้นะครับ ก็เพราะว่ามื้อนี้นั่น ตักบาตรเทโวโรหณสูตรนั่น มันพร้อมกันนะครับ พร้อมกันหลายบ้าน ตำบลบ่าวไทใหญ่ของเฮานะครับ ทางบ่าวไทใหญ่เพิ่นก็ตักบาตรเช่นกันนะครับ เพราะว่าตำบลเฮานั้นมีสองสาย มื้ออื่นนะครับ มื้ออื่น สำหรับสายเหนือนั่น เป็นบ้านโนนสว่างนะครับ บ้านโนนสว่าง มื้อฮือครับ ถ้าพี่น้องว่างเว้น จะไปทำบุญวัดใดก็ดีคือกันเบิดนะครับ สำหรับตำบลของเฮา ในส่วนนี้ก็ถือโอกาสประกาศประชาสัมพันธ์บอกบุญพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ หลังจากตักบาตรบ้านเฮาเสร็จแล้ว ให้พี่น้องกลับไปบ้านอื่นนำนะครับ จะได้อานิสงส์ผลบุญหลาย ในส่วนของการทำบุญตักบาตรเทโวโรหณสูตรนะครับ ครับ ขณะนี้ก็กำลังรอบแรกนะครับ บ่ว่าจะเป็นนางเทพ เทพธิดา
มันยังมีคนหมู่หลายคนอยู่ พอจันสอนตายแล้ว
หนักเอาขึ้นเด้
นี่เฮายังบ่ทันเป็นหยังดอก น่าเอ้ย นี่ก็มาแล้ว มันยังมีคนหมู่หลายคนอยู่ พอจันสอนตายแล้ว
หนักเอาขึ้นเด้
นี่เฮายังบ่ทันเป็นหยังดอก น่าเอ้ย นี่ก็มาแล้ว
มันยากปานนี้จะบ่ฮอด
ยังมีข้อ ไป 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 ให้ในยุคปีแรกคนใส่บาตรเขาเลี้ยงเดียว ก็ได้บอกจะห่อ ก็ได้บอก ปีที่สองว่าเอาบวงตักเลย โอ้ยไปไว้ที่บ้านไหนนี่โอ้ย เดี๋ยวมันนั่นแล้ว
ปล่อยเลยพี่ปล่อยให้เดินเลย มีรถอยู่ก็เห็น
ไปแล้วมันยาง
เออมันเลยมันหลงเลยมา อยากกันยังด้วย อยากกันยังด้วย
เข้าว่า ทดสอบ ทดสอบทุกกันเนี่ยนี่ ยังไม่ตรงนี้ เข้าไปใต้ใช่อีก ว่าไปใต้ใช่แล้ว ข้ามันก็คุมรู้ รอบสองใส่ ขนมเนาะรอบสองเนาะ เจ้าพี่ขนมมาอยู่บ่
นี่จ้ะนี่
ที่บ้าน